บังก้าก็ไม่มีปัญหาอะไร เพราะหมู่บ้านแห่งนี้ค่อนข้างจะอุดมสมบูรณ์ บังก้าก็ได้แนะนำโบโบนที่เป็นช่างฝีมือของหมู่บ้านให้กับทาคุมิได้รู้จัก ทาคุมิที่รู้แบบนั้นก็ตื่นเต้นที่หมู่บ้านแห่งนี้มีครบทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเหมืองหรือความอุดมสมบูรณ์ทางด้านสมุนไพร มันนั้นเหมาะกับอาชีพสายสร้างของเขาแบบสุดๆ บังก้าก็บอก หมู่บ้านแห่งนี้ไม่มีโรงแรมหรอกนะ ถ้าหากไม่รังเกียจจะสร้างบ้านอยู่ที่หมู่บ้านแห่งนี้ก็ได้ ทาคุมิที่ได้ยินแบบนั้นก็งง จากนั้นพวกบังก้าก็ได้ลากทาคุมิไปยังพื้นที่ว่างของหมู่บ้าน ทาคุมิที่เห็นแบบนั้นก็ได้ใช้เวทดินเพื่อปรับหน้าดินให้เหมาะสมแก่การสร้างบ้าน แต่หลังจากที่ใช้เวทมนต์ไปทาคุมิก็ถึงกับหน้ามืด เพราะเขาใช้มานามากเกินไป บังก้าที่เห็นแบบนั้นก็ชม ถึงอายุจะน้อยแต่ก็มีพรสวรรค์ทางด้านเวทมนต์ที่ยอดเยี่ยมเลยนี่ ถ้าเหนื่อยก็ไปพักเถอะ ส่วนที่เหลือฉันกับคนในหมู่บ้านจะเป็นคนจัดการให้เอง ไม่นานบ้านใหม่ของทาคุมิก็สร้างเสร็จเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งของใช้ทุกอย่างภายในบ้านทาคุมิก็ได้ใช้เวทมนต์สร้างขึ้นมา และพอทาคุมิเปิดหน้าต่าง status ขึ้นมาดูก็ถึงกับคิดหนัก เพราะตอนนี้อาชีพของเขาที่กำลังโชว์อยู่ก็คือนักรบและนักเวท ซึ่งเขาก็ไม่อยากจะได้สองอาชีพนี้สุดๆ เขาก็เลยลองกดเปลี่ยนอาชีพ จนเขาได้เปลี่ยนอาชีพมาเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุและช่างตีเหล็ก แต่ทั้งสองอาชีพก็อยู่เพียงแค่เลเวล1เท่านั้น ทาคุมิที่อยากจะ up skill นักเล่นแร่แปรธาตุจึงได้เอาหินที่ไปขุดกับโบโบนก่อนหน้านี้มาสร้างด้วย skill เล่นแร่แปรธาตุซึ่งก็ต้องใช้ mana ในการสร้างอยู่ไม่น้อย แต่ถึงอย่างนั้นด้วยความสนุกทาคุมิก็ไม่คิดที่จะหยุดสร้าง จนเวลาผ่านมาจนถึงตอนเย็นโมรี่ก็ได้มาตามทาคุมิเพื่อไปกินข้าวด้วยกัน แต่พอเธอเปิดประตูเข้าไปก็ต้องตกใจ เพราะตอนนี้ทาคุมินั้นนอนแห้งอยู่บนพื้น เธอจึงรีบวิ่งไปตามมาท่าแม่ของเธอให้มาดูทาคุมิ และหลังจากที่ได้รับ potion ฟื้นฟูจากมาท่าทาคุมิก็ได้ถูกบ่นยกใหญ่ หลังจากวันนั้นมาท่าและโมลี่ก็มักจะมานั่งเฝ้าทาคุมิเล่นแร่แปรธาตุอยู่บ่อยครั้ง เพื่อกันไม่ให้ทาคุมิเป็นลมล้มฟุบลงไปอีก ซึ่งทาคุมิก็ได้นำแร่ที่สร้างขึ้นมาได้ มาสร้างเป็นอุปกรณ์เครื่องใช้ภายในบ้าน จนตอนนี้เลเวลของช่างตีเหล็กก็สูงกว่าเลเวลนักเล่นแร่แปรธาตุไปแล้ว จากนั้นทาคุมิก็อยากจะลองสร้าง potion ขึ้นมาบ้าง เขาก็เลยไปขอ potion จากบังก้า เพื่อจะเอามาดูเป็นตัวอย่าง และพอได้สร้าง potion ออกมาก็ดูเหมือนว่าสีของ potion จะจางกว่าเล็กน้อย จากนั้นทาคุมิก็ได้เข้าไปในป่าเพื่อหาพืชที่มีพิษกิน เพราะเขาอยากจะลองใช้เวทมนต์แสงฮิวให้กับตัวเองดูบ้าง และหลังจากที่ใช้เวทแสงไปเลเวลของ skill ก็ up ขึ้นทันที แต่แล้วในตอนนั้นก็มี monster หมูป่าตัวหนึ่งเดินมาเจอกับเขาพอดี ทาคุมิที่เห็นแบบนั้นก็ได้หยิบหอกออกมาพร้อมกับที่ยืนสั่นเพราะความกลัว เจ้าหมูป่าที่เห็นทาคุมิก็ได้พุ่งเข้ามาโจมตีทันที ทาคุมิที่เห็นแบบนั้นก็ได้หยิบมีดสั้นออกมาจาก item box และปาใส่ทันที แต่มีดสั้นนั้นก็ไม่สามารถทำอะไรผิวหนังหนาๆของเจ้าหมูป่าได้ เขาจึงได้ใช้หอกแทงใส่เจ้าหมูป่าจนหอกนั้นหักคามือ ทาคุมิที่ถูกเจ้าหมูป่าโจมตีแบบถากๆก็ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย แต่ยังไม่ทันที่จะได้ตั้งตัว เจ้าหมูป่าก็ได้หันกลับมาโจมตี